ส่งครับขอบคุณครับโอ้โหเพิ่งจะทานข้าวเย็นแล้วจะนอนตอนไหนเนี่ย ลุงอยู่บ้านกินข้าวตอน 16 นาฬิกา จะไปส่งเฮียถึงไหน ต้องส่งล็อกไกล
ไม่ส่งผู้หลักผู้ใหญ่ได้ไง
ชิบหายกูไปใส่รองเท้าคนอื่นมา ยี่ห้อเดียวกันไง ตีนน้องมันเล็ก ตีนเรามันใหญ่ยี่ห้อเดียวกัน เมาไม่เมาคิดดูใส่รองเท้าผิด มือถือ เอามาสวัสดีศาลพระภูมิอีก นี่นอนห้องนี้น้อง เมาไม่เมาก็ไม่รู้ไปยืน เยี่ยวที่หลักกิโล แล้วดูอ้าวเขาเขียนว่าแม่ใจ16แล้วว่าโอ้ยไม่น่าเลยตายตั้งแต่อายุยังน้อย นึกว่าไอ้เสาหลักกิโลเป็น หลักหวงจุ้ย
เลิกดึกอะไรนะ
ให้เพื่อนๆดูทางกลับบ้าน จาก บ้านรักอัมพวา สู่ โรงเจ และข้ามสะพานเฮ้ยรถเฮียข้ามสะพานไปแล้วนะ
ไปอยู่ฝั่งนู้นเหรอ
จอดฝั่งนู้นจอดในวัด จอดในวัดแต่ว่าเดินใกล้นิดเดียว พอออกประตูไปข้ามสะพานก็ถึงรถเลย จอดคันแรกเลย ก็เนี่ยไม่เห็นมีงานเลยเขาบอกมีงานแล้วเฮียก็มาถามเขานะ
เฮียเลิกแล้ว
ถามเขา
เลิกแล้วเก็บไอ้นั่นไปหมดแล้วอ่ะ
เหรอ
เก็บแท่นไปหมดแล้ว
อ๋อมันจะมาดูทำรถใช่ไหม
เขามีเมื่อกี้เขามีโต๊ะตั้งอยู่โต๊ะว่าง
ฮะ
ไปก่อนเฮีย
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
ดีจ้า
ขอบใจมากฝั่งนู้นข้ามสะพานไปหน่อยเดียวถึงเลย โอเค แล้วกล่องอะไรข้างหลัง
เก็บโต๊ะไปแล้วเมื่อกี้นี้ที่จะออกมาเดินเนี่ยมันมีโต๊ะตั้งอยู่ตรงนี้ เพราะมันเป็นลงท่าน้ำแล้วก็ว่าง
โอเคครับขอกดไลค์กดแชร์เพลงมากมายเพลงทั้งข้างในเพลงทั้งข้างนอกเดี๋ยวก็กดจิ้งหนัดชิงหนัดเอานะ ให้ดู เอาเข้าไป
เราต้องย้อนกลับทางเดิม
ตกลง กลับทางนี้ใช่ไหม
อืม
เพราะ
เพราะเราต้องย้อนกลับออกอัมพวา
เอาพระสวด แล้วตกลงบ้านไอ้จิ๊บมันอยู่ตรงไหนแน่
ไม่รู้เจนว่ามันอยู่ในนี้นี่แหละ
ป้าจำว่าเดินทางนั้นแหละเดินเข้าไปหลังโรงเจตรงนั้นแหละมีทางเดียว
ใช่ ใช่ใช่ ใช่
เดินดูแล้วเอ๊ะมันก็มีทางเดียวนี่หว่า
มีทางเดียวเจนเดินไปจนสุดแล้วไม่มีบ้านมันนะ
ป้าก็เดินไปกับไอ้เคนไปจนสุดเหมือนกันไม่มี ไม่ใช่สุดอย่างเดียวด้วยเลี้ยวด้วย อ้าวเฮียคนมาจอดบังหลังเราอ๋อไม่ บัง ตรงนี้ขึ้นเลงไม่ได้นะเนี่ยดูดิติดท้องกึ่งเนี่ยนะ โอเคครับ ฟังพระเทศน์ กดไลค์กดแชร์ไม่แน่ออนทัวร์ เมา